เมื่อกี้แค่กำลังเคลียร์อะไรสักอย่างอยู่อะเราจะมาเล่น Daddy World กัน โดยที่เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือชั้นที่ 10 เอาไปก่อน เพราะว่าไม่ค่อยอยากไปถึงชั้นที่ 20 มันลำบาก จริงๆ เคยเกือบเข้าชั้นที่ 20 เพราะตัวคอสโม คือมันเกือบเก่งอะคือแบบเกือบเก่งอะแต่มันไม่เก่งสุด เพราะว่าถ้าไออันเนี้ยได้3-2อะไรเงี้ย มันจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในโลกเลยในแมปเพราะว่ามันไม่มีเกือบข้อเสียนะว่าปั่นช้าแค่ว่ามันไม่เกมมันเป็นกากเฉยๆก็อาจจะได้ยินเสียงพับโรนิดๆแต่ก็คือเอาง่ายๆคือเราจะมาเล่นอันนี้กัน แต่ว่าคือเปลี่ยนดีกว่าเอาง่ายๆคือจริงๆถ้าใครอยากเล่นด้วยคือเล่นด้วยได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาที่ให้สามารถเห็นชื่อได้ก่อน นี่เห็นชื่อละเอามาอยู่เปลี่ยนไปอยู่ตรงนี้ก็ได้จากยัดคือพยายามยัดเยียดให้คุณมาเล่นกับฉันอะจริงๆก็คิดอยู่ว่าจะเล่นใบนี่ชั้น 20แต่มันแบบลำบากที่ซ่อนตัวนี่แหละ เอ้ยซ่อนตัวไม่เอาจริงเว้ย แต่ก็คิดอยู่อีกใจนะคือจีจีมันไม่ค่อยอยากเล่นอะไรอะเชลลี่นี่น้ำเชียวแต่ว่าเราจะเล่นยาต้าไปก่อน เราต้องการถึงชั้นที่ 15หรือไม่ก็ 10นี่แหละ ถ้าไม่ไหวก็หนีไปก่อน แต่คือว่าถือว่าอะไรจริงๆก็อยากให้พวกคุณมาเล่นกับเรานะ เพราะว่าคือแบบเหงาไงเวลาเล่นก็คือไม่ชอบเล่นคนเดียว อยากให้เป็นเพราะว่าอยากดังเหมือนพี่แป้งที่มีคนอยากจะเล่นด้วยเป็นระนาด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 นาดนาดเออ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 จริงๆเนี่ย skin เกือบครบแล้วแต่ว่ามาหน่อไม้ฝรั่งกับคอสโมเนี่ยคือล่าอยู่แต่เงินมันแบบมันล่ายากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยเล่นละกันเนาะถ้าใครอยากเล่นด้วยก็เล่นได้ เราจะหาคนมาเล่นด้วยก่อน แต่จะเป็นพวกคุณเท่านั้น คือคนดูอย่างพวกคุณนั่นแหละนี่คุณสามารถมาเล่นด้วยได้ ผมย้ำคุณสามารถมาเล่นด้วยได้ และพวกคุณ ผมมันจะไม่เล่นจนกว่าพวกคุณจะมาเล่นกับฉัน พวกคุณจะได้ไปอยู่ในฉากของพวกเราสักทีหรือไม่ก็ชวนเพื่อนของฉันมาที่ฉันเคยอธิบายไว้อันนั้นน่ะ นั่นคือไบนี่ไบนี่นี่ไงไบนี่เออจริงๆสาเหตุที่มี skin ดำก็เพราะเพื่อวีนั่นแหละ แล้ววีก็มี skin ดำแล้วเหมือนกัน นี่ไงอดัมตับอะไรอดัมตับมั่ว โดยที่ถ้าพวกคุณมาเล่นฉันจะเล่นเชลลี่เชียว จริงๆเพปเปอร์เนี่ยคิดว่าจะล่าไหมไม่ เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการไงผมไม่ได้อยากจะอันนั้นอะคือแบบไม่ได้อยากจะเป็นตัวล่อตัวละครตัวเนี้ยมันเหมาะมันเอาไว้ล่อจริงจังเลย ก็ stat ตรงนี้อาจจะสามที่สามารถปั่นได้ แต่ดูสภาพไม่ปั่นหรอกสภาพแบบเนี้ย บอทเนี่ยคืออะ ทำทำไม ทำบ้านทำไม มันไม่คุ้มเลยสักนิด แบบมันมาสลับกัน แบบ เดี๋ยวลูกสาม stat ตรงเนี้ย คือเปเปิล เป๊ะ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 ก็คือแตกต่างอยู่อันนี้อันเดียวอะ อันอื่นมันจะดูภาพนิ่งแล้วก็ โอเค จริงๆ เดี๋ยวถ้าเรามีตังค์เราสามารถซื้อ skin ได้นะ แต่ไม่มีตังค์อะตอนนี้คือยังเป็นช่วงที่หาเงินยากลำบาก เพราะว่าฉันยังเด็กอยู่ มันเลยยังหาเงินยากหนัก ยากลำบาก โอเค ทุกคนสามารถเล่นด้วยได้ พวกคุณอาจจะไม่เล่นแต่ไม่เป็นไร ผมจะหาเวลามาเล่นกับพวกคุณให้ได้ดิ อย่างน้อยถ้ามีใครสักคนเข้ามาผมจะยินยอมดูแลเขาอย่างดี แต่บางทีเพื่อนก็ตายนะเพราะว่าไม่ค่อยดูแลดีมากเท่าไหร่ คือไม่ค่อยเก่งกับสิ่งนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าแล้วผมจะซูมไปที่ชื่อตัวเองให้ก่อน อันนี้ใครอยากได้ชื่อก็เต็มๆหน้าจอไปเลยค่ะ เล่นเลยใครอยากเล่นด้วยก็เล่นได้ ไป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 จบจบจบ บายเอเอเอออนี่